นี่คือหลักเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงฮะแต่อย่างไรก็ตามถ้าแม่นยำในยุทธศาสตร์เดินเกมตามนี้หนังพลังประชารัฐ และรวมไทยจะชนะการเลือกตั้งแต่ ถ้าไม่แม่นยำในยุทธศาสตร์ นะฮะมคปดหมาคาบไปแดกแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็เป็น เรื่องของการวิเคราะห์ของสื่อมวลชนนะเรื่องของเกี่ยวกับกุนซือนะคนที่อยู่เบื้องหลัง นะฝ่ายเสทั้งหลาย นะครับของพลเอกประวิตร และของพลเอกประยุทธ์ไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะว่าเขาหาเสียงกันยังไงแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
คณะกรรมการบริหารพรรค รวมไทยสร้างชาติ ได้ประชุมกันเรียบร้อยว่าเสนอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนำพรรคพวกเราสู่สนามเลือกตั้ง เราทั้งหมด 400 คน จะรับว่าจะดูแลคนทั้ง 70 ล้านไปพร้อมกัน
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณมากแล้วเซลฟี่ไม่เป็น
เดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้ครับมา
ให้หน่อยค่ะ
เปิดได้ยังพี่ โอ้ เดี๋ยวนะครับเอาหนึ่งสองสาม อีกรูปนะครับหนึ่งสองสามใส่กรอบเลยครับเรียบร้อยครับ
คุณคะขอบคุณค่ะท่านเป็นนายกคนแรกที่ไหว้ด้วยความเต็มใจเลยค่ะ เจอท่านนายกคนอื่นไม่ บางท่านไม่อยากจะยกมือไหว้เลยแล้วคุณคะขอบคุณมากที่ทำเพื่อประเทศไทย ขอให้ทั้งอุ้ยขอโทษขอให้ ลุงตู่และครอบครัวสุขภาพแข็งแรง แล้วคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ขอบคุณนะคะ
อายุมั่นขวัญยืนลุงตู่สุขภาพแข็งแรง
ตัวเองด้วยนะ
ท่านนายกแล้ว ตั้งขารอบนี้ต้องชนะ
ได้
วันเกิดย้อนหลังให้
ท่านขาขอให้อวยพร
ท่านขา
ท่านขา
หนูทำเองกับมือ
เองนะลุง
บก.ต่างเขามีเคราะห์อย่างโอ้ย พลเอกประยุทธ์นะก็มีเส ที่ว่าของพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็มี 5-6 คน พลเอกประวิตรก็มีเส 5-6 คน นะของพลเอกประยุทธ์ก็มีฝั่งเสนิทนะซึ่งเป็นสวเป็นเพื่อนของพลเอกประยุทธ์นะครับ พลตรีเจรนัยอีกคนนึงแล้วก็มี พลโท ทิติวัฒน์นะฮะมีพลโทคณิต แล้วก็มีพลเอกนิธิ พลเอกอภิชาติ หิมาลัยผิวพันธ์พลโทณัฐวุฒิ นะก็เป็นมือของพลเอกประยุทธ์นะส่วนพลเอกประวิตรก็มีพลเอกธรรมนัส เอาไปฮะ พลเอกธรรมรักษ์นะฮะในขณะเรามีพลเอกวิทย์หัสดินณอยุธยา นะครับ พลเอกณพจน์ พลเอกกฤษโยธินนะฮะแล้วก็มีธรรมนัสร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า พลเอกณัฐนะฮะ อินทรเจริญนะฮะก็มี ฝ่ายเสสองฝ่ายก็เข้าวิเคราะห์กันนะเอาทหารคนใกล้ชิดของทั้งสองท่านมามองว่าเป็นฝ่ายเส นะฮะเป็นงานยุทธการ นะฮะแล้วก็ มีการเจรจารับโน่นนี่นั่นเป็นคนประสานงานนะก็เป็นความเชื่อ ของสื่อมวลชน ที่เอาสิ่งที่เห็นมาทำการวิเคราะห์ ในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับ ไม่ใช่มันคนละอย่างนะผมอธิบายหุ้นส่วนเพื่อให้เกิดความเข้าใจ ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วเนี่ย นะฮะ สิ่งที่พลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรทำตอนนี้ ทีมเสพูดง่ายๆไม่ใช่พลเอกทั้งสองท่านเนี่ยทีมเสตอนเนี้ย ทีมเสทำเขาเรียกยุทธวิธี นะกระบวนการทางความคิดเนี่ยจะมี ยุทธศาสตร์ยุทธการยุทธวิธี นะยุทธศาสตร์คืออะไรยุทธศาสตร์คือนำพาในมุมเขานำพาพลเอกประยุทธ์เข้าสู่ชนะการเลือกตั้ง นะ ยุทธการก็หาเสียงเตรียมพร้อม ในมุมมองของเขาแต่จริงๆแล้วยุทธการที่ว่าคือยุทธการที่ชื่อว่า เอกราชของชาติไทย ความจริงชื่อเอกราชของชาติไทยหนึ่งมีภารกิจให้พลเอกประยุทธ์ สองพลเอกประยุทธ์ทำไม่ได้เขามีวิธีอื่น นะครับยังไงก็ชนะไม่มีแพ้ นะครับนี่คือสิ่งที่เอกราชของชาติไทยที่ผมเคยเรียนไว้คือยุทธการ นะครับส่วนยุทธวิธี เข้าสู่อะไรนักเลงนำการทหาร นะผมถามลูกชายว่าอ่านออกไหมเนี่ยเขามีฝ่ายเสสองอัน เสซ้ายเสขวา เสซ้าย นะเสซ้ายพลเอกประวิตร ก็จะมีธรรมนัสพรหมเผ่า นะซึ่งต้องบอกว่าเป็นนักเลงอ่ะ <laughs> ตัวจริงอ่ะ นะแล้วก็มีทหารอยู่ด้วย ทหารก็คือภาคปฏิบัติการที่เขาทำงานใกล้กับพลเอกประวิตร ธรรมนัสรับผิดชอบภาคเหนือ หัวเมืองหลักบุกภาคเหนือ ประวิตร ขอไปฮะพลเอกประยุทธ์ ปรากฏว่า ก็มีนายทหารอยู่ข้างตัวซึ่งเป็นเรื่องปกตินะ เพื่อนเขาเป็นทหารเนี่ยพี่น้องก็เป็นทหารก็เอามาทำงานด้วย แต่ก็มีคนหนึ่ง ที่เป็นหัวหอกสำคัญเลยนะ คือ พันโทหิมาลัยผิวพรรณ นะก็ทหารเหมือนกันนะ นักเลงเหมือนกันนะเห็นไหมฮะทั้งพลเอกประวิตรก็มีนักเลงพลเอกประยุทธ์ก็มีนักเลงทั้งสองฝ่ายมีนักเลง หลักนี้เรียกว่านักเลงนำการทหารบางคนบอกว่าโอ้ยนี่ไม่ใช้ชื่อนักเลงนำการทหารนะยุทธศาสตร์การเมืองมันลึกซึ้งนะ คนไม่เข้าใจมันเนี่ย ก็จะเอาปรากฏการณ์มาวิเคราะห์ นะฮะไม่ได้มีการสังเคราะห์ นะฮะ ตอนนี้หลักนักเลงนำการทหารมาถึงไหนละมีเพิ่มเติมนะที่เขาไม่ได้เขียนเพิ่มเติมที่สื่อเขาไม่ได้วิเคราะห์เนี่ย ก็ยังมีชัชวาลคงอุดม ยังมีแรมโบ้ อีสานเข้ามาพวกนี้นักเลงนั่นน่ะ เข้ามาร่วม แรมโบ้ก็ไปลากอานนท์มา ไปลากพรรคพวกที่อยู่เสื้อแดงมาร่วมเจ๋งดอกจงดอกจิกเข้ามาร่วม เราจะเห็นชัดเจนว่ากระบวนการทางความคิดเหล่านี้ อยู่หลักซ้ายและหลักขวา นะแล้วก็ทัพเนี่ยบางคนบอกโอ๊ยพลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์แตกกัน ไม่ใช่ฮะ ไม่แตกกันหรอก นะถึงเวลาก็จะเข้าใจเลือกตั้งเสร็จหุ้นส่วนจะอ๋อ จริงอย่างที่ผมว่าหรือเปล่าก็ดู นะครับตอนนี้หลักมันเป็นยังไงนะฮะเขา สื่อเขาวิเคราะห์ตามสถานการณ์นะครับเป็นเรื่องปกติซึ่งก็ไม่ผิดหรอก การวิเคราะห์ไม่มีคำว่าถูกผิดแต่งานสังเคราะห์ต้องถูกเท่านั้นผิดไม่ได้ นะครับงานสังเคราะห์ที่นำมาเรียนตอนนี้คือ จะต้องเคลียร์เรื่องขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่น เพราะในการเลือกตั้งปี 2550 หลังจากที่พลเอกสนธิบุญยรัตกลิน นะครับยึดอำนาจ นะครับเป็นหัวหน้าคมช.พอยึดอำนาจเสร็จแล้วก็จัดให้มีการเลือกตั้งปี 50 ยึดอำนาจปีวันที่ 19 กันยายน 49 นะครับ 20:09 น.โจรเลิกในการยึดอำนาจ ยึดเสร็จเลือกตั้งปี 50 พอเลือกตั้งปี 50 สิ่งที่ตามมาก็คือ แพ้เพราะจัดให้มีการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นก่อนการเลือกตั้งใหญ่ทำให้องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นมาลุมกินโต๊ะพลเอกสนธิ จนส่งผลทำให้แพ้การเลือกตั้ง รอบ พลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจ 22 พฤษภาคม 2557 16:30 น.พบจอมฟ้า3ชั้นหรือพบฉัตรมงคลหรือพบบัวตูม คราวนี้จัดให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่นในภายหลัง 2 ปีมั้งจัดให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่นในปี 2561 62 ด้วยซ้ำไป ครับจึงค่อยจัดให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่นสตาฟองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นไว้ นะครับรอบนี้ แพ้ชนะอยู่ที่ไหนอยู่ที่องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะ หุ้นส่วนจำไว้เลยนะฮะแพ้ชนะอยู่ที่ไหนอยู่ที่องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ไม่ใช่เฉพาะในพระนครเท่านั้นเพราะประชาชนในพระนครมีเพียง10 ล้านคน ส่วนองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นอยู่ขึ้นตรงกับ ประชาชนเนี่ย ที่ดูแลประชาชนถึง อย่างน้อย54ล้านคน นั่นหมายความว่าองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นจะเป็นตัวชี้วัด ผมต้องเรียนว่าการที่จะคุมองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นได้ต้องใช้หลัก นักเลงนำการทหารเข้าใจหลักก็ยังฮะนักเลงนำการทหาร นะที่ผ่านมา ขึ้นเงินเดือนอสม <coughs> กำนันผู้ใหญ่บ้านองค์การบริหารส่วนตำบล ทำถูกหรือยังทำถูกแล้ว ส่วนต่อไปก็คือต้องไปองค์การบริหารส่วนจังหวัดและเทศบาล นะครับที่สำคัญ จะต้องเร่งดำเนินการ นะเรื่องหวย เรื่องคาสิโน นะครับให้แล้วเสร็จ ก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง บางคนถามว่าทำไม ทำไมต้องทำทำไมต้องรีบทำ เพราะ มันจะสร้างรายได้ให้กับประเทศ เพราะสิ่งที่พลเอกประยุทธ์สร้างไว้คือการไปกู้ยืมเงินจากต่างประเทศเข้ามาพอกู้ยืมเข้ามาเพื่อที่จะมาเยียวยาประชาชน 5,000 บาท 2,000 บาทคนละครึ่งเนี่ย นั่นหมายความว่าต้องใช้หนี้ให้เร็วที่สุดวิธีการใช้หนี้ ก็คือทำสิ่งผิดกฎหมายให้มันถูกกฎหมายหวยเนี่ยหวยออนไลน์เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มทำแล้วมันก็ดีขึ้นขายดีขึ้น เป็นบวกมากขึ้น ต้นทุนกองสลากต่อไปมันจะลดลงไว้วันหลังทำเรื่องหวยให้ฟังเรื่องหนึ่งเลย นะกลยุทธ์การแก้ปัญหาหวยให้ถูกลงเนี่ย ซึ่งตอนนี้ก็มันก็เริ่มถูกลงนะยุคเดียวที่ทำได้คือยุคพลเอกประยุทธ์เนี่ยที่ใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่าเป๋าตังที่ผมเรียนไว้ นะตอนนี้ก็ทำได้จริงปฏิบัติได้จริง มีผลบวกออกมานะมากกว่าผลลบคนที่เดือดร้อนกลับกลายเป็น ยี่ปัวแต่อันเนี้ยเดี๋ยวผมไว้ทำคลิปให้ฟังว่ายี่ปัวจะแก้ไขปัญหาอย่างไร นะครับนี่คือหลักกลยุทธ์ทางการเมือง นะครับที่ทางมันจริงฮะส่วนทหารแต่ละท่านเก่งๆนะไม่ใช่ธรรมดานะฮะเสนงเสนิทก็เก่ง นะเสโยที่อยู่กับพลเอกประวิตรก็เก่ง นะครับแต่แต่ละท่านทำงานภาคปฏิบัติการเป็นคนรายงานสรุปผลให้กับพลเอกประวิตรทราบ เสหิมาลัยก็เก่งฮะก็ รายงานเรื่องราวต่างๆให้กับพลเอกประยุทธ์ทราบนะสุดท้ายทั้งสองท่านก็จะมา brainstorm นะก็จะมาหาข้อสรุปกันเป็นระยะระยะ นี่คือหลักเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงฮะแต่อย่างไรก็ตามถ้าแม่นยำในยุทธศาสตร์เดินเกมตามนี้หนังพลังประชารัฐ และรวมไทยจะชนะการเลือกตั้งแต่ ถ้าไม่แม่นยำในยุทธศาสตร์ นะฮะมคปดหมาคาบไปแดกแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สมเด็จพระเจ้า อยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ชาวไทยเทิดทูนรัชกาลที่10ของไทย ทรงมีพระปรีชา เหนือกว่ากษัตริย์ชาติใด อาองค์ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจ ชาวไทยทุกนาม สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ดีพร้อมสมบูรณ์ที่สุดแห่งแดนสยาม พระเมตตาเปี่ยมล้น ปวงชนยกย่องลือนาม ให้เป็น หนึ่งในสยามที่สง่างามด้วยบารมี 28 กรกฎาคมวันเฉลิมพระชนพรรษา ชาวไทยทั่วลาเปี่ยมสุขเกษมเปรมปรี ถวยราชชื่นใจ ไพรฟ้าประชาสุขี ในหลวงที่10องค์นี้ ทำดีตามรอยพ่อไทย สมเด็จพระเจ้า อยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทยทรงพระ เจริญ สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณ์บดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ทรงพระเจริญ